ผ้าซองนาทีลิซ่ามืออาชีพทำสื่อเกาหลีลงข่าวอวยชมหน่อย สื่อนอกขออวยแข่งกับเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวบริงทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกับความสื่อเกาหลีลงข่าวอวยลิซ่ากันหน่อยค่ะ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา สมาชิก BLACKPINK ก็ World Tour BORNPINK รอบ encore ที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ขึ้นแสดงที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ไปนะคะ สมาชิกก็ทำ Allegiant Stadium ฮอตร้อนแรงมากๆ แทบลุกเป็นไฟได้เลยละค่ะ ฝรั่งลาสเวกัสนี้ร้องเต้นคือสนุกกับสมาชิกเป็นอย่างมากทำทั้งเมืองนี้นะคะ เป็นสีชมพู pink หวานฉ่ำใจมากๆ แน่นอนว่าสมาชิกก็แสดงอย่างสุดมันสุดเหวี่ยง perform ดี สมกับมาตรฐานเกิร์ลกรุ๊ปอันดับที่หนึ่งของโลกค่ะ ลิซ่าก็กินเรียบทั้งเมืองเลยนะคะ ได้กลายเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่มีการค้นหามากที่สุดใน Google และ YouTube ในสหรัฐอเมริกาค่ะทำสื่อนอกและสื่อท้องถิ่นต่างก็ลงข่าวนี้กันหนักมากเช่นเดียวกัน ไม่วายเลยนะคะ มีสื่อเกาหลีก็ลงข่าวลิซ่าสักนิดนึง กับความมือโปรมืออาชีพนะคะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างชำนาญการ กับสื่อเกาหลีต่างก็ลงข่าวเรื่องนี้บอกว่าลิซ่า BLACKPINK ได้รับคำชมจากวิธีการเอาชนะเสื้อผ้าที่ผิดพลาดในระหว่างการแสดง BORNPINK ที่ลาสเวกัสลิซ่าเป็นมืออาชีพเช่นเคยด้วยภาพลักษณ์และการแสดงที่ยอดเยี่ยมและสมบูรณ์แบบ การแสดงที่มีพลังลิซ่าแสดงเพลง Whistle ขณะที่ลิซ่ากำลังเต้นที่เป็นเอกลักษณ์บนเวทีด้วยการแรปกับเครื่องประดับนี้คาดบนหัวไหล่มันหลุดออกมาจากไหล่กระทันหัน อยู่ดีๆ มันก็ร่วงลงมาซะอย่างนั้นค่ะ ขณะที่น้องลิซ่าก็กำลังแรปลิซ่าก็มองเห็นนะคะว่ามีเสื้อกำลังหลุดอยู่น้องลิซ่านะคะ ก็หยิบสายนี้ขึ้นมาค่ะ ก็เอามาไว้ตรงไหล่ตนเองเหมือนเดิมนะคะ จังหวะที่เจ้าสายนี้ก็คือยังหลุดออกมานะคะ ก็คือไม่ให้หลุดอีกละค่ะลิซ่าคือจับไว้แบบนี้ แล้วก็ปรับให้เหมือนเป็นท่าเต้นต่อไปนะคะ อย่าง smooth ลื่นไหลตามคลิปก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะจริตสวยๆเดินออกจากหน้ากล้องไปอย่าง smooth สื่อก็บอกอีกด้วยว่าลิซ่าทำอย่างลื่นไหลและกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว ได้รับการกดไลค์และการดูเป็นจำนวนที่มาก กับการแสดงที่น่าประทับใจยกย่องถึงความเป็นมืออาชีพของลิซ่าที่ลิซ่าสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่เข้ากับวิธีง่ายๆ อย่างมืออาชีพ นอกจากนี้นะคะ สื่อนอกต่างก็ลงข่าวลิซ่ากันรัวหนักเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่บนหน้าจอตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ